ต่อไปความเพียรสาม บทที่เจ็ดถึงสิบเอ็ด บทที่เจ็ด พุทธานุสติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธพุทธาวิชชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธภควาติ บทที่แปด สวากขาโตภควตาธัมโมสัม สันทิกิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพวิญญูหีติ บทที่เก้าสังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีกิติปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยาทิทังจัตตาริปุริสปุคคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยอัคขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญังเขตังโลกัสสาติ สิบจินดามณีปิยังมันตัง จินดามณีปิยังมันตัง ยะสังทาสัง ยะสังทาสังโกอุปสัน ติ <coughs> ชิเนหังมาตาปิตาวะ โอระหัง ปะโพตัญจะ มหาราชา ตะ วังมังโปสถูโนทีปังกะเลเทโวสุโปเสสิเสธิกินจิเทโวเยสโกปัจ <coughs> ชังทัสมิงกินนาวาทัตตาปิยัง กันตังถาปุตโตภวันตุเมสิทธิลาภัง ช นาเย ช ชนาเย มณีกินดาปิยัง จะทนังพุชนา พหะพหูชนาปิยังมะมะ สักกัตตวา สักกัตตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตรังวรัง หิตังเทว นุสสานังพุทเทพุทธเตเชนะโสตินา นัสสันตุปัทวาสัพเพทุกขาวูปสะเมนตุเต สักกัตตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตมังวรัง ปะริลาหูปัสสะมนัง <coughs> ธัมมเตเชนะโสตินา นัสสันตุปัทวาสัพเพมพยาวูปสะเมนตุเต สักกัตตวา <coughs> สังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรัง อาหุเนยโยปาหุเนยโยทัก ไอ สังฆเตเชนะโสตินา นัสสันตุปัทถวาสัพเพโลคาวูปสะเมนตุเต บทที่เจ็ด บทที่สองพุทธานุสติอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูลอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธภควาติ ธัมมานุสติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิกิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนะยิโกปัจจตังเวทิตโพวิญญูหีติ เก้าสังฆานุสติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีกิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยาทิทังจัตตาริปุริสปุรคา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ กิ ดามณีปิยังมันตังกินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนังอุปสันติ ชีเนหัง มาตาปิตวา โอละหังปะโพตัญจะมหาราชาตวัง มังโป สัตถูเนโทปังเทเลเทกาเลเทโวสุโปเสทิ กินกิเทโว เยสโกปัจชังทัสมิง กินนาเวทัตตาปินัง กันตังสาปุตโตภวันตุเม สิทธิลาภังชนานาเยมณี กินดาปิยัง จะนะ นังพุทธชนา พหูชนาพัชนามหูชนาปิยังมะมะ สักกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังอิตัง เทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสตินา นัสสันตุปัทถวาสัพเพทุกขาวูปสะเมนตุเตสักกตวาธัมมรัตนัง ธัมมเตเชนะโสตินานุ นัสสันตุปัทถวาสัพเพมยาภูปสะเมนตุเต สักขวาสังฆรัตนังอาหุเนยโย สังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรังอาหุเนยโยปาหุเนยโยสังฆเตเชนะโสตินา นัสสันตุปัทถวาสัพเพโรคาวูปสะเมนตุเต พุทธานุสติ รอบสาม อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ แปดพุทธมานุสติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิกิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตโพวิญญูหีติ สังฆานุสติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีกิตปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิ อัฏฐปุริสปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยอัญชทักขิเนยโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตังจินดามณีปิยังมันตังยสังทาสังโกนังอุปสันติ สินาหังมาตา ปิ มาตาปิตาวะโอระหังปะโพตัญจะมหาราชาตวัง ตะวังมังโปสถูเนโนทีปัง กาเลเทโวสุโปเสธิกินจิเทโวเยสโก ปัจชังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตัง สาพุตโต ตะวันตุภวันตุเม อิทิลาพังชนาเยมณีกินดาปิยัง จะทนังพุชนา พุช พัชนาพุช ภูชนา ปิยังมะมะ สักกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรังอิ ตัง เทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโชตินา นัสนัสสันตุปัทถวาสัพเพทุกขาวูปสะเมนตุเตสักกตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง ปริลาหูปัสสะ มะนัง ธัมมะเตเชนะโชตินา นัสสันตุปัทถวา สัพเพ ภยา วูปะสะเมนตุเต สักกัตวาสังฆรัตนัง โอสถังอุตตมังวรัง อาหุน เนยโย ปาหุนเนยโย สังฆเตเชนะโชตินา นัสสันตุปัทถวา สัพเพโรคาวูปะสะเมนตุเต